กราบสวัสดีนะครับ มาครับกินข้าวนำกันครับ ที่เห็นวางอยู่ข้างหน้านี่คือซี่โครงหมูนะครับซี่โครงหมู อบกระเทียมนะ แล้วก็ยังมีเมนูนี้เป็นเมนูกับข้าวอันนี้กินเล่นซื่อดอกครับ อันนี้เมนูกับข้าวคือลาบเป็ดครับลาบเป็ดจากร้านจ่าชาตินะครับ หน้าบ้านผมนี่แหละครับ มาครับกินข้าวนำกันครับ ซี่โครงหมูหมักกระเทียมวัว นี่ครับ มีน้ำจิ้มอยู่นะมันกินอยู่ข้างหน้ามันบังเนี่ย ว้าวว้าวว้าว โอ้นี่ อร่อย สับเลย เดี๋ยวคุณผู้ชมจะไปเห็นถ้วยแก้ว สุดยอดเลยครับ แซ่บ กินข้าวจักหน่อยมันจัง สิบ่ยึงสิบ่เป็นซาง มันขนาด มัน แซ่บ รู้สึกว่าตรงปลายๆมันจะเป็นไอ้กระดูกอ่อนไหมครับ มาครับ ยุงกัดคอ แซ่บขนาดอีเมียข่อยเอ้ย มือมันเปื้อนก็สิบ่อยากบายเขา วางเด้อ เอา วางไว้ก่อนกินข้าวก่อนบัดนี้ มาครับกินข้าวก่อนบาดนี้ เมื่อกี้กินหมูไปแล้ว มา ลาบเป็ดกระแซ่บครับ ในซ่อน ลาบเป็ดแซ่บอีหลีร้านนี้ครับ อยู่ข้างวัด กระโสเอ้ยวัดหยังวะ วัดกระโสมอะเนาะวัดกระโสมใต้ครับ ติดถนนใหญ่ ผมบอกว่า เมนูเด็ดร้านเขา คือลาบเป็ดครับ ผ่านไปผ่านมา ลองแวะไปกินเมืองครับ แซ่บเลย เขาเปิดสาขา2แล้วนะครับ บ่ธรรมดานะ สาขาแรกอยู่ไอ้ข้างวัดกระสม วัดกระสมใต้ สาขา2อยู่ตรงไอ้น้ำตกยง ทางไปน้ำตกยง แซ่บกันครับ ต้องแบบนี้ลาบเป็ด มีเครื่องในพร้อมมีไตมี มันกินแบบนี้มัน <coughs> กินได้อยู่แต่มันบ่อิ่มเขา ผมจะต้องกินท้ายด้วยเขาตลอด ลืมเห็นผักข้างล่าง หรือพอมีแตงมีถั่วความ แซ่บเลย นะครับ คลิปนี้ต้องจบไว้นี่ครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ บอกกับบอสชะ ขอบคุณนะครับที่มาติดตามช่อง YouTube ลูกพระเจ้าตาก เดี๋ยวพบใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ อ๋อ อย่าลืมคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณครับ